อย่างไหม
ก๋วยจั๊บ
ผมเอาตัวอย่าง
อ่ะ เชิญฮะ
อ่าตัวอย่างป่วยกัก
อ๋อเหรอคะ
ได้ได้จากคุณหมอ
อ๋
หมอก็
เมื่อกี้
อ
มาด้วย
อ่า
นี่ฮะ
อ่า
โอ้ยกักนี่
อ่า
ขมไหม
คะ
มีฝาดฝาดหน่อย
ฝาดฝาด
อ่าแต่ทานได้หอม
อืม อืม
ต้องเอาไปต้ม
ชื่นใจเหมือนยาหอมอ่ะ
เหรอ
อืม
อ่า
เออดมนี้ก็ดีนะคะนี่คุณดมแทนยาดมได้เลยนะ
อืม
แล้วนี่อะไรฮะ
อันนี้ใส่เป็นแคปซูล
อ๋อเหรอ
บดจากนี้แล้วใส่เป็นแคปซูล
ขาย หรือหรือว่าทำ
อ๋อนี่ทามิฟลู
ทำเป็นตัวอย่าง
อ๋อ เออสารตั้งต้นนะฮะ
อ่า อ่า
รับรองขายดีแน่ป่วยกัก
ของยาทามิฟลู
หอมนะฮะ
ตอนนี้
อ่า
โอ้
อ่า
เนี่ยภูมิปัญญาจีนนะ
อ่ามาจากเมืองจีนต้องมาจากเมืองจีนเท่านั้นนะและมีมากที่เสฉวน
พวกนี้เนี่ย ใช่ฮะ เหลือมณฑลเสฉวนนะฮะ
อ่าอยู่ใกล้ๆกับทิเบตเนี่ยอันนี้ก็คือพวกยาสมุนไพรที่เขามีอยู่นะมากมายหลายชนิดด้วยกันฮะ
โอ้เฮียนี่
อ่านี่ป่วยก้างใส่มาเป็นถุงๆเลย
แหม เหรอฮะโอ้บ้านแกตัวยาเยอะนะท่าทางนะ
อ่า
วันนี้เอามาจากจีนทั้งนั้น
เยอะ
โอ้โ
เลยอ่ะ
อ่าเขาบอกมาจากจีนทั้งนั้นเลยเขาก็เป็นหมอมาจากเมืองจีนนั่นแหละแล้วก็
ห อื
ค่ะ
มาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย
ม กินเขาซะละคุณพิสิทธิ์
อ่า
เรียบร้อยคือคนไทยประเทศไทยเนี่ยก็มีสมุนไพรเยอะนะฮะ
อ่าฮะ
เยอะฮะ
ใช่
เพียงแต่ว่าเรารู้หรือไม่รู้แค่นั้นเอง
ใช่
แต่ของจีนนี่เขา
ค่ะ
อืม
ศึกษามานานโอ้ยหลายร้อยปี
เป็นเป็นพันพันปี
ใช่ฮะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็เหมาะเลยนะคะยิ่งอากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้ก็หันมาทานอาหารที่มีสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไทยสมุนไพรจีนล่ะค่ะ
อืมอืม อืม ครับครับ
เพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันนะคะ
อ่าเนี่ย อ่า
ใครที่เป็นหวัดเนี่ยทานพวกนี้ดีเลย
ใช่ อ่ะ
ค่ะเอาละค่ะ
เอาละฮะ อ่ะเราพักกัน